กคืนน่บุมัดล้น่ไหมบุมัดลก็ตูเชียวเห้ยป็นตัวาน้ล้ปัต้องน่าเฮ้ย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 เฮ้เฮ้ยเ้ยเฮ้ยเเฮ้ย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 เฮ้ ต้นตัวอะไรยังอ่ะเียตนต้องมันะนัมาเป้ยจู่ก็คือเล่นอเด็กน้อยอจะต้องชัวนะฉันชนเด็้อปันเตลุลูเล่นนูเยฉันถูกกูเตะไปต่อต่อตาน้อยไปเลยต้อช่วยฉันดทอะไร 초 고운 애. 그럼 가자, 샤. 좀막 긁어 봐. 응. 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 แ่ตันเนียตายนำมนลีลาตเลยเด้อคตนไปลาเน้ยนะแม่จุนลจอเกพันจอมาขีกโแล้วมันยังยังเลย

bỏ bao tại bây giờ ông mang tôi nói chỉ lấy ô tôi cái ô mang ô hỏi xem thì mà tôi có lì tu luôn nhưng mà mình cho số pin nà nó lì luôn mà cho số thấy nà thấy xong đấy 哈哈哈。